ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านลำนารวยเป็นโรงเรียนขนาดกลาง และเป็นโรงเรียนขยายโอกาส ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสี่หนึ่ง หมู่ แปด ตำบลสระประดู่ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวธนวรรณ จิรวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำนารวย มาตรการที่หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาว ระดับดีเด่น ห้องเรียนทั้งหมด เก้า ห้อง ห้องเรียนสีขาวดีเด่น เก้า ห้อง คิดเป็นร้อยละร้อย ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัล หรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น สถานศึกษามีการดำเนินงานทำประกาศและมอบรางวัล ห้า ครั้งขึ้นไป ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ หนึ่ง กำหนดนโยบาย สอง การบริหารจัดการ สาม การจัดสภาพแวดล้อม สี่ การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอน ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียน หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียน เจ็ด การมีกิจกรรมระหว่างสถานศึกษากับชุมชน ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท รายงานผลการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์อย่างน้อย เจ็ด กิจกรรม หนึ่ง โครงการโรงเรียนสุจริต สอง โครงการกีฬาต้านภัยยาเสพติด สาม กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด สี่ กิจกรรมห้องเรียนหนึ่งทักษะอาชีพ ห้า กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด หก กิจกรรมการผลิตสื่อภาพยนตร์สั้น เจ็ด กิจกรรมค่ายธรรมะ แปด กิจกรรมดนตรีพัฒนาจิต เก้า โครงการวันสำคัญและประเพณีท้องถิ่น มาตรการด้านค้นหา ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล แบบสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เอส ดี คิว เยี่ยมบ้าน ทุกคนทั้งสองภาคเรียน ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสอง สถานศึกษา มีการคัดกรอง จำแนก กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า แบบบันทึกการคัดกรองนักเรียน ทุกคนทั้งสองภาคเรียน ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสาม สถานศึกษา มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในระบบคาตัส แบบรายงานระบบดูแล และติดตามการใช้สารเสพติด ในสถานศึกษา คาตัส ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาตรการที่ สาม มาตรการด้านการรักษา ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดหนึ่ง สถานศึกษา มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น สถานศึกษามีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง กำหนดนโยบายสถานศึกษา สอง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา สาม กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน สี่ มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ ห้า รายงานผลการดำเนินงาน ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดสอง สถานศึกษา มีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา สถานศึกษา มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ สอง แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน สาม กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน สี่ บันทึกให้คำปรึกษา ห้า รายงานผลการดำเนินงาน มาตรการที่ สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษา มีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสาร ปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท สถานศึกษา มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง มีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์ม ออนไลน์ สอง แต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน สาม กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน สี่ บันทึกรับเรื่อง ห้า รายงานผลการดำเนินงาน ตัวบ่งชี้ที่ สี่จุดสอง สถานศึกษา ดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามก อนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท สถานศึกษา มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ดำเนินการจัดตั้งชมรม สอง รับสมัครนักเรียน สาม ดำเนินกิจกรรม สี่ บันทึกการจัดกิจกรรม ห้า สรุปการจัดกิจกรรม มาตรการที่ ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ตัวบ่งชี้ที่ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษา มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษา มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ กำหนดนโยบาย สอง กำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ แผนงาน โครงการ สาม กำหนดมาตรการ การลงโทษ และสร้างขวัญกำลังใจ สี่ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สาม ระดับ ตัวบ่งชี้ที่ ห้าจุดสอง สถานศึกษา มีคณะกรรมการดำเนินงาน และห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษา มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง มีห้องปฏิบัติงาน สอง แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ สาม มีขั้นตอนการดำเนินงาน สี่ มีบันทึกการใช้ห้องกิจกรรม ตัวบ่งชี้ที่ ห้าจุดสาม สถานศึกษา มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับภาคีเครือข่าย มีบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู สี่ เครือข่ายขึ้นไป ตัวบ่งชี้ที่ ห้าจุดสี่ สถานศึกษา มีการดำเนินกิจกรรม ร่วมกับภาคีเครือข่าย ที่ทำ เอ็ม โอ ยู ตามข้อ ห้าจุดสาม ทำกิจกรรมร่วมกับภาคเครือข่าย สี่ เครือข่าย ตัวบ่งชี้ที่ ห้าจุดห้า สถานศึกษา มีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานการดำเนินงาน สถานศึกษา มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม สอง กำหนดปฏิทิน สาม บันทึกการกำกับติดตามประเมินผล สี่ รายงานผลการดำเนินงาน